ดวงของชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มาดูกันว่า ดวงของชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นยังไงนะครับ ห้าเหรียญ การเงินค่อนข้างแย่นะครับในช่วงต้นเดือนนะให้ระวังนะครับ คุณอาจจะติดขัดมาตั้งแต่ ปลายเดือนที่แล้วนะครับ มาเดือนนี้ต้นเดือนนี้คือมันมีมีปัญหาเรื่องการเงินติดลบอยู่นะ อันนี้ต้องระวัง นะครับ ใช้จ่ายเงิน อย่าเพิ่ง กับมือเติบนะครับใจเย็นๆเซฟให้ดีนะครับในช่วงต้นเดือนนะเนี่ย มีปัญหาเดือดเนื้อร้อนใจด้วย มีคนมาทำให้ให้โมโหให้อารมณ์เสียอย่างเงี้ยนะครับอาจจะเป็นเขา มารบกวนเรื่องเงินคุณนี้แหละอันนี้นะครับช่วงเวลานี้อย่าเพิ่งให้ใครยืมนะนะครับเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดในช่วงเวลานี้นะครับทำบุญให้ถูกที่ทำดีให้ถูกคนนะชาวสิงห์เนี่ยต้องระวังหน่อย มันจะมีปัญหาเดือดเนื้อร้อนใจอ่ะนะครับด้านสุขภาพให้ระวังปอดหลอดลมความดันนะครับ ภูมิแพ้กรดไหลย้อนอย่างเงี้ย หัวใจเต้นผิดจังหวะทรวงอกนะครับอันนี้นะ ชาวสิงห์นะครับ การงานจะกลับมาเป็นปกติในช่วงกลางเดือน ใครที่ รอตำแหน่งอยู่นะครับหรือว่าใครที่ไปสมัครงานไว้นะครับรอเรียกอยู่ได้งานทำแน่นอนนะครับธุรกิจ จะเริ่มกลับมาดีขึ้นนะนะครับเนี่ย การงานเริ่มดีขึ้น โดยเฉพาะคนที่ทำอาชีพเซลล์นะครับขายเอาเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยงานจะเริ่มเดินหน้าแล้วนะครับการงานเริ่มเริ่มเริ่มมาแล้ว นะเริ่มมีการเติบโตเลย นะครับธุรกิจหน้าที่การงาน จะเห็นได้ว่าในเรื่องการงานเนี่ยมันจะตั้งแต่กลางเดือนไปมันถึงจะดีนะครับคุณอาจจะมีปัญหาช่วงต้นเดือนนะ สัปดาห์หนึ่งสัปดาห์สองเนี่ยของเดือนเนี่ยก็ต้องใจเย็นๆหน่อยนะครับค่อยๆคิดค่อยๆวางแผนอย่าใช้อารมณ์นำนะตัวนี้นะ เดี๋ยวการงานมันจะเริ่มกลับมาดีการเงินถึงแม้ว่าไพ่เงินมัน เสียหายอยู่ก็ตามนะครับแต่ว่าการงานคุณเดินหน้าแสดงว่าเงินคุณ จะมาจากงานที่คุณทำ อ่านี้ก็ขอให้ใจเย็นนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์ อย่าลืมนะครับว่านี่เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะ พื้นดวงของแต่ละคน แตกต่างกันนะครับทายว่าดีก็ใช่ว่าจะดีทุกคน ทายว่าร้ายก็ใช่ว่าจะร้ายทุกคนนะครับดูไว้เพื่อเป็นแนวทางและเพื่อเป็นการเตือนสติตัวเองก็พอ